นึกออกไหมพี่ต้องฟังให้มากมากกว่ากว่าที่พี่จะพูดพอพี่รู้แล้วว่าพี่พอพี่แบบถึงวันนึงวันใดวันนึงพี่ต้องขึ้นไปคุมชุดใหญ่เต็มตัวพี่วกมึงคุมชุดให่เต็มตัวนะกูจะไม่ยุ่งแล้ววันนั้นอะพี่จะต้องเป็นคนพูดทุกอย่างออกมาเว้ยเพราะว่าพี่ได้เรียนรู้แล้วนึกออกปะ 아빠가퍼지그 펄이. 이번 경기를 잘할 수는 지만 평균적인 성적이 에, 네. 이팀내 성적으로 연결이 되는 부분이 있으니까요. 맞아. 그래서 담원 기아의 언더스터보가좀더 잘돼야 될것 같습니다. 그리고 어제 두 마리의 치킨을 획득한 베로니카 세븐 오늘도 팀별 아메리카 선수와 인터뷰를 준비해봤습니다. 만나보시죠. 니다 เวลานีกสาัตัววัสดีครับผมผมก็ไม่มีอะไรมากผมได้ยิงราค่ามาให้หมดผมวีเซเวนกับอเมริกาโนตัดหมดครับแปลไทย จะได้ลบหยู่ีะไม่ไม่ไม่เขาออกเองครับลบออกเองคนดูใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่ามันก็มันกำไรคนดูอะเออเอางว่ากดไหนก็กำไรคนดูเออแต่กดเนี้ก็ไม่ใช่กำไรคนดูเออกำไรคนดูจริงๆแหละแต่ว่าทำลายนักแข่งทีไนกฎที่เนี่ยไก่เนี่ย เป็นดอะไรมาแล้ก็ต้องเล่นให้ได้นี่แหละคือวิถีนักแข่งแล้วก็เล่นเหมือนเดิมหลายๆอย่างมันก็เหมือนเดิมแต่เพิ่มความละเอียดเข้ามา 아, 진짜. 아, 진짜. 아, 진짜. 아, 와짜 아, 진짜. 아, 진짜. 아, 진짜. 아, t 짜 아, 진짜. 아, 진짜. 아, 진짜. 아, 진 아, 진짜. 아, 진 มงเทมมงเทมมงเทมมงเดอมาไหวแน่ออกจากเมืองประมาณสองทีครึ่งึ่งทีครึ่งไปไหนก็ดีนะไปไหนนะแชมป์ PTC แม่ทำกันบ้านมาดีแน่นอนอย่างเงี้ยรับประกันร้อยเปอรเซ็น 도넛 이런 네, 팀들을 소속되면서 네, 네. 팀들에 소속되면서 팀대 최강의 m s 발돋움했던

첫째 날의 운영은 흠 잡을 데가 없었다고 보면 될것 같아요. 하지만 1일 차가 지났기 때문에 이제 모든 프로 팀들이 어제의 경기를 바탕으로 빠르게 분석하고 전략들을 준비해 왔단 말이죠. 음. 그래서 어제와는 또 완전히 다른 경기 양상이 좀 펼쳐질 것 같아요. 처음 긴. 네미포 오케이 와 했다. 드워킹도 오케이. 난 이제 막. 미감독이 파이. 보이거든요. 어쨌든. 같은 경우에는 랜드마크가 로족이다 보니까 파트가 로족 북쪽으로. Holy fuck, man. คีบนพโคีแมนทั้ในพวกนี้ไอ้พวกที่ไม่ค่ยได้คีบแมน้เนี่ยเป็นพวกคีเมนแบบดูทางที่เพื่อนไม่ได้ดู 밖에 지이있다나 스포츠 선수들이 이동하고 있고요. 텝은 건물 안쪽기 때문에 온유 해피. 네. 다가오는 것까지 확인했습니다. 이수 있지 않을까요? 고있이고 마이. 아쉽네요. 의 난난 선수도 근처로 또 접근을 해 주고 있었습니다. <목소리가> เป in ิดออกเขาแล้วจะเอาปุ๊บป yeah. like so ั๊มแล้วกันเฮียปั๊มพีเียนี่แม่งถ้าไม่เล่นถ้าเล่นแต่ปั๊มอย่างเดียวนี่คือเหมือนรอความตายเลยไม่มีเพื่อนเล่นไม่มีน้องพี่ไม่น้องพี่ไม่ไม่เล่นกับพี่พี่ก็ไม่เล่นเองไม่เล่นพี่กำนังโดนแข่ง 약간배제하하는는듯한지금쯤이면밍을다고포칭빠서เนี่ยเอเนอร์หลังๆปั๊มนี่โคตรเครียเลยนะเว้ยจะเดินเคลียร์เคลียร์ยากใครเล่นปั๊มสี่นี่เองก็ตายตัดทุเลาขาต้นออกละอ๋อไม่ออกวะเนี่ยไอเฮี้ยดูมุมตีมันดีเฮียบ้านหลังนั้นก็ช่วยไม่ได้เว้ยต้องยอมรับเลยว่าแบบ ส <4 S 2> ี่วิฟาโอ้เลยต้องสี่วิห้าวินุ่นไม่เชื่อเน็ตจานช้างเงี้ยใช้เนเ็ตเบกว่ะเล่นเล่นดิน้องพี่ชวนพี่เคยไปเสดไหมฮะ <laughs> น้องชายพี่ชวนพี่เคยไปเศษไหมีตั้งแ่ั้งแต่ตั้าแต่ตั้ต่ตั้งแต่รั้งแต่อั้่ัคงน่ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแ่ตั้งแต่ตั้งแต่ตังแต่ตั้งแต่ตั้่ตั้แต่ตัองแ่ัง่ตั้่ตั้งแต่ตั้งแต่ตั่ั่ังแต่ตั้ง่แั่ั่ั่ัังต้งตรัั 되어옵니다. 네. 네, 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 อ๋อดานาว่อแสปูจ้พลงช่วยได้เต็มท่เลยครบถ้ามันถูกองก็จะได้เปรียบมางกว่ถ้ามันผิดก็จะลสียเปยมากว่าถ้ามันถูกต้องก็จะได้เปรีบมากก่าถ้ามันกรับ u 에 p 가잘 걷어내는데 성공을 했습니어 그래도 일단은 주유소 지역을 빼앗긴 한 상황이라서 현재 상황에서 나다고와 미텐 게임이요. 텐 게임은 나자리 피오. 자가 많죠. 가 피오. 자리가 많죠. 자리가 많죠. 피오. 난자리가 많죠. 피오. 난자리리가 많죠. 피오. 난자리가 많죠. 피오. 난자리가 많가 พี่บูมอบตำแหน่งให้พี่ดูแลผมไปดูคลิปที่พวก y o u t u ู e ตัดมาผมคิดว่าพี่ไม่ค่อยกล้าพูดพูดอ้อมๆไม่เด็ดขาดอะไรประมาณนี้แค่พอดูไปเรื่อยๆคำสั่งแผนยับคือยังไงครับคืออ ผมคิดว่าพี่ไม่ค่อยกล้าพูดพูดอ้อมๆไม่เด็ดขาดอะไรประมาณนี้แค่พอดูเรื่อยๆพี่ยังไงครับช่วยช่วยช่วยขยายความไหมตกลงพี่ตกลงพี่เด็ดขาดหรือพี่ไม่เด็ดขาดอันหลังนี่คือไงคําสั่งแผนยับอารมณ์มาเต็มวางวางวางไว้ใจได้คือยังไงเอ่ย

นี่คือการเทรดเลยทีม적인어นทีมพลีก็ชั่วโมันึงไม่ดีพี่กีบพี่ก็บอกแล้วว่าคือพี่ไม่พูดอะไรเยอะพี่คือคือมันเข้าใจไหมว่านได้ คือที่พูดเสมอว่าพี่ขึ้นไปเรียนรู้เว้ยการที่เราจะเรียนรู้ได้ดีที่สุดคืออะไรปะการที่เราฟังยิ่งฟังเยอะเราก็ได้เรียนรู้เยอะเว้ยนึกออกปะปแล้วพอเราฟังปุ๊บในหัวเราจะประมวลแล้วเว้ยอันไหนอันไหนเราควรพูดได้ไม่พูดไม่ได้มันคือการเรียนรู้อะบางอย่างพี่สมมติว่าพี่ขึ้นไปปุ๊บจะไปคุมเลยแล้วพี่แบบเอาคาเล็เอาคาเล็กเตอร์ของการเป็นโค้ดของพี่ไปใส่กับชุดใหญ่เลยอะแล้วพี่วูเขาคุมมาก่อนอะ ไม่มีใครรับได้เว้ยพี่ต้องปรับตัวแล้วก็ฟังมากกว่าพูดเว้ยอันนั้นคือสิ่งสําคัญนึกออกไหมไอ้ที่บ้านกูมีใช่หรอเผืออะไรโอ้มีใครบ้างมีใครบ้างมีใครบ้างเนึอออกไหมพี่ต้องฟังให้มากมากกว่ากว่าที่พี่จะพูดพอพี่รู้แล้วว่า<อ>พี่พอพี่แบบถึงวันนึงวันใดวันหนึง่งพี่ต้องขึ้นไปคุ<ผ>มชุดใหญ่เต็มตัวพี่วกมึงคุมชุดใหญ่เต็มตัวนะ กูจะไม่ยุ่งแล้ววันนั้นอะพี่จะต้องเป็นคนพูดทุกอย่างออกมาเว้ยเพราะว่าพี่ได้เรียนรู้แล้วนึกอเหรอะต้นไม้เบเกปสากิวิเนอตัวก็จะอมนุษยชื่อเจ้โอรี่สิ่อยม่รู้่อนโอเคกูค่อยมาดูตอนตีสามไปนะวันนี้กูว่ากูจะดูแข่งแล้วนะเฮเข้าเกมแบบทุกคนผมโดนตามตัววะ่ะ เดี๋ยวน้องเดี๋ยวเดี๋ยวลูกชายหรือน้องชายผมอทั้งเป็นทั้งลูกเป็นทั้งน้องชายแล้วทุกวัเนี้ยเดี๋ยวน้องชายผมแบบเออนิ้วแผลไม่สมานไงเดี๋ยวคลิกไม่ได้ในพรุ่งนี้ก็เลยต้องต้องวันนี้ต้องคลิกให้แบบให้แผลเปิดก่อนแล้วพรุ่งนี้ปิดใหม่ซ้ายมีรองเด็กใช่ครับถันไปได้ปหมไปได้นะเขาเที๋ยวนี่เขาเปิดรองเด็กได้ไห ปินอ่ะมันจะมีคือมันเป็นเพื่อนผมผมรู้อยู่แล้วปิ่นว่ามันคิดอะไรอยู่ที่มันเล่นคนเดียวผมรู้เลยเพราะอะไรมันเลยกสกิลเพ์ตัวเองกลับมาเพื่อเลาะเพื่อว์งแข่งเขาจจความหมายผมไหมเออผมก็ให้มันเล่นไปถ้ามันอยากจะเล่นเนี่ยมันจะโทรมาหาผมเองทุกวันมันจะโทรมาหาผมถ้าเกิดว่ามันอยากจะเล่นอ่ะเออประมาณนั้นที่คือผมจะรู้มันเลยรู้สไตล์มันเลยถ้ามันเล่นวันแมนอ่ะถ้ามันจะเล่นกับผมมันจะโทรมาหาผมเลยม แล้วมึงไม่เข้าเกมให้กูะละอิน่าเอ้ยเอ้าก็ถ้าเกิดปรติมันเล่นมันก็โทรมาหากูกูอยู่ในทีเอเนี่ยมันก็ต้องโป๊กูจริงไหมฮะหรือไม่จริงอ้เวนแล้วมันไม่เข so ้าเกมให้กูวะ